หมายน้ำไหลนะนะ ต้องนี่เลย กระดี่หมายแตกครับผม หัวทู่หมดแล้ว ตอนนี้ก็ประมาณ 5 โมงเย็นนะครับผม ผ่านมาพอดีนะนะ ใส่รูสองนะครับผม น้ำไหล ตีย้อนน้ำ ถ้าย้อนน้ำขึ้นไปต้องรูสอง ซัดเข้าไปเลยกลางน้ำแรงๆนะนะ นั่นไง โอ้โห ปลาขึ้นเต็มเลย จะเอาเรื่องไหมนะครับ ติดตามชมนะนะ น่ามีปลาขาวมากครับ ลูกปลากระจายเลย แล้วก็น้ำเบาๆแบบเนี้ย น่ามี น่ามี กระสูบไม่รู้นะครับ ปีนี้ ไม่ได้มาหลายปีแล้วหมายนี้ 2-3 ปีแล้วมั้ง ยัดเสาแรกครับผม ปึ้ง โอ้โห ลงเสาพอดีเลย ปล่อยลงไป ปล่อยลงไปครับ ก็ช้าๆ ขอหน่อยดิ กัดหน่อย ยังเล่นไม่กัดเลยนี่หว่า นะนะ เล่นไม่กัดกันเลยนี่หว่า ปลามีนะครับผม ปลามีครับผม ตื้อหน่อย ตีตื้อไปเรื่อยครับผม สุ่มไป จมแม่งเลย โห แดดออก แดดออกพอดี นี่ไงนะนะ นี่ไง กระดี่หมายแตก ผมบอกแล้ว แน่นหนึบครับตัวนี้ ปลาอะไรไม่รู้ครับผม แน่นหนึบครับ โอ้โห อย่า อย่า เฮ้ย สู้แปลกๆครับผม อื้อหือ เกาะหรือเปล่าไม่รู้ เกาะข้างมั้ง หรือเกาะหาง โอ้โห นั่นละ เอาเรื่องครับผมตัวนี้ ใหญ่เอาเรื่อง ใหญ่เอาเรื่องอยู่ โอ้ กระสูบ ใหญ่เอาเรื่องอยู่นั่นนะ ใหญ่เอาเรื่องอยู่นะ ทำเป็นเล่นไป อื้อหือ เป็นโลแน่ อือหือ ไม่ได้เจอใหญ่ๆแบบนี้นานแล้วนะ อื้อหือ เต็มปากครับผม โอ้โห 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 โล โลแน่ๆครับผม นะดู โอ้โห นะ ไม่ใช่โลแล้ว มันสองแล้วแบบนี้ นะดูดิ โอ้โห ดูลอกครับผม ใหญ่กว่าลอกอีกหัวมันนะ เดี๋ยวๆ กระดี่หมายแตกนะครับผม โอ้โห เหลือจะเชื่อครับผม โอ้โห เหลือจะเชื่อนะนะ ดูครับผม โลกว่านะนะ อื้อหือ ถ่ายรูปก่อน เหลือจะเชื่อนะนะดู เนี่ย ใหญ่อยู่ครับผม โอ้โห โอ้โห เทียบกับรอกนะนะดู บะละหึ่มเลย โอ้